ผู้หญิงกอดอกไว้ ดูผู้ชายว่าเขาเจ๋งขนาดไหน ผู้ชายเตรียมพร้อม ดู โอ้โหอย่างนี้ดีใจ ปัญญาอ่อนไปแล้ว ถ้าพระอยู่ในผีจะไม่มา แต่ถ้าผีมาพระวิ่งไปก่อนเลยลูก อย่าลูกเขินแม่ของระทมป่า อย่าลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา อย่าลูกมาแม่หมดห่วงล้นห่วงใยนะลูก
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้ให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้รู้
สุดเสียงเลย